แค่ขออื่นวิ่งคือถึงเธอไม่ให้รู้ตัว สื่อไปห่างตาขวา I love you ได้แต่แอบรักผ่านคา ละคร
คืนที่ผ่านมา หนูนอนหอด้วย เป็นครั้งแรกในรอบเนิ่นนาน เป็นครั้งแรกที่รอมันเนิ่นนาน ที่หนูนอนหอ หนูมานอนหอได้ยังไง เพราะว่าวันนี้มันมีแบบภารกิจสำคัญเกิดขึ้นทุกคนที่ต้องซ้อม คือแบบมีเรื่องให้ต้องซ้อม แล้วแบบเมื่อวาน อ๋อ เมื่อวานคือเรามีซ้อมอยู่แล้ว trainee มีซ้อม ก็เลยกลับมาจาก busking ใช่ไหมคะ ก็ซ้อม แล้วก็แบบอยู่กันจนถึงดึกเลย ทุกคนคือเมื่อคืนนั่งคุยกันถึงตี 3ตี 2หนูว่าตี 2:30แต่พี่ๆคุยกันถึงตี 3มั้ง แล้วหนูก็แบบดีนะที่หนูตัดสินใจนอนหอ <laughs> พอดีแล้วเรื่องราวมันแบบว่า คือตอนแรกใช่ไหมอ๋อคือหนูตัดสินใจอยากมานอนหอเพราะว่าวันนี้หนูจะได้ซ้อมตั้งแต่แบบเช้า เพราะว่าถ้าสมมติหนูกลับไปนอนบ้านหนูก็อาจจะลีลาแล้วก็ได้ซ้อมน้อยนั่นแหละค่ะทุกคน หนูก็เลยขอเจลลี่ว่าแบบเอ้ยเจลลี่ขอไปนอนด้วยได้ไหม เพราะว่าหนูเคยคุยกับน้องว่าแบบเคยเมื่อวันก่อนๆก็เคยเกือบจะแบบไปนอนกับเจลลี่ แต่ว่าวันนั้นลืมเอาของไปแบบลืมเอาผ้าเช็ดตัวแบกสีฟันอะไรอย่างงี้ไปก็เลยนอนด้วยไม่ได้เออแล้วแบบวันนี้ก็เลยแบบอุ้ยขอนอนด้วยนะเจลลี่ แต่ว่าคือมันเลิกซ้อมตอนแบบเที่ยงคืนใช่ไหมทุกคนแล้วหนูก็ทักโทรไปหาน้องแล้วแบบน้องไม่รับหนูก็เลยคิดว่าน้องน่าจะนอนไปแล้วเพราะแบบวันหนึ่งก็ต้องไปโรงเรียนใช่ปะก็เลยแบบตอนนั้นรุ่น6ยังอยู่ในห้องซ้อมคนตี 2นะตี 2ลูกศรแล้วก็ ข้าวเจ้าแล้วก็อิงชายังอยู่ในห้องซ้อม หนูก็เลยบอกว่าทุกคน SOS ขอไปอาบน้ำหน่อยได้ไหม คือแบบหนูเหม็นตัวเองมากเพราะว่าตั้งแต่กลับมาจาก busking คือเหงื่อออกเยอะมากทุกคน แล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำจนถึงตี 2:30แล้วก็แบบขอข้าวเจ้าไปอาบน้ำข้าวเจ้าพาไปอาบน้ำห้องข้าวเจ้ากับลูกศรก็ไปอาบน้ำคือน้องช่วยชีวิตหนูมากแล้วน้องให้หนูยืมของทุกอย่างเลยคือแบบติดหนี้บุญคุณข้าวเจ้านะคะ น้องๆขยันจังจริงขยันมาก เพราะว่าน้องๆซ้อมที่จะไป trainee stage ไง ทุกคนที่จะไปเป็น opening show ใช่ไหมว่าไปสาวน้อยนี่ รุ่น 6 ใช่เปล่าเดินกับน้องๆมาก <laughs> เนียนเหรอ อุ้ยดีใจนะเนี่ย คือดีใจมาก เพราะว่าตอนนั้นเคยลง story กับน้องๆรุ่น 6 แล้วก็แบบพูดว่าน้องๆ baby มาก แล้วพี่แมนมุกก็reply story มาว่าหนูก็ยัง baby เข้ากับน้องๆอยู่ก็แบบอุ้ยจริงเหรอ ดีใจเพราะว่าน้องๆแบบ baby วันนี้ก่อนกลับมาน้องๆก็แบบเหมือนมี movie time กันหรือเปล่า นั่งดูหนังกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตามากแบบน่ารักมาก รู้สึกว่าเรารุ่น 5 ยังไม่เคยทำอย่างนั้นแบบ <laughs> รุ่น 5 ยังไม่เคยมี moment ที่แบบนั่งดูหนังหน้าทีวีด้วยกันแบบทุกคนเลยทั้งที่จริง ๆ ตอนมาอยู่หอเคยมีแบบที่คิดว่าจะทำนะ แต่ว่าสุดท้ายก็แบบก็ไม่ยังไม่เคยได้ดูหนังแบบนั่งเล่นด้วยกันแบบครบทุกคนเลยแอบแบบเห็นน้องๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากมี moment นั้นบ้างจัง ดูหนังแล้วกินกรีกโยเกิร์ตด้วยกัน น่าสนใจมาก วันนี้กินสิ่งที่เรียกว่าไก่กรอบด้วยกันกับ Gen 5เป็นไก่กรอบของพี่ฟางฮะ อร่อยมากคือแบบอร่อยมากอะแบบซื้อ ไก่กรอบจากพี่ฟางใช่ไหมคะ2กระปุก พี่อลีซื้อ3กระปุก แล้วคือกินหมดเลย ภายในแค่ไม่กี่ชั่วโมง <laughs> กินหมดเลยอ่ะคนหนูว่ามันเป็นไก่กรอบแบบไก่ฉีกที่เอาไปทอดทุกคนแล้วมันอร่อยมากคือแม่พี่ฟางน่าจะทำนะคะคือหนูว่ามันเป็นไก่เบรกแตกคือกินแล้วหยุดไม่ได้ อร่อยมากฟินอยากกินอีก คือหนูจะซื้อ3กระปุกแต่ว่ามันหมดแล้วแบบพี่ฟางมีแค่5กระปุกก็เลยแบ่งกันกับพี่อาลีหลังจากที่หนูไปขอแบบว่าข้าวเจ้ากับลูกศรแบบขอแบบไปอาบน้ำหน่อยอะไรอย่างงี้ก็แบบข้าวเจ้าน่ารักมากให้หนูแบบยืมของก็แบบทาครีมอะไรอย่างงี้เนาะให้ยืมหมดเลยคือเป็นผู้ช่วยชีวิตใช่ไหมแล้วแต่ว่าตอนนั้นอะคือหนูเข้าไปเอาของในห้องก็แบบบอกว่าเอ้ยหนูขึ้นไปนอนแล้วนะแล้วแบบพี่ๆก็ถามว่าอ้าววันนี้นอนหอเหรออะไรอย่างงี้เพราะหนูยังไม่ได้บอกหนูก็ใช่ตอนแรกหนูจะนอนกับเจลลี่แต่ว่าแบบน้องน่าจะหลับไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงไปนอนห้องรุ่น6ดีไหมหรือว่า <laughs> ไปขอนอนกับน้องๆดีไหมหรือว่ายังไงดีก็คิดอยู่แล้วพี่ฮุกก็เลยบอกว่าเอ้ยไปนอนห้องพี่ไหมเพราะว่าเหมือนพี่ฮุกปกติไม่ได้นอนหอใช่ไหมคะแต่ว่ามีห้องอยู่หนูก็เลยได้รับการอุปการะจากพี่ฮุกอีกหนึ่งคนคือหนูไปนอนห้องพี่ฮุกมาถ้าไม่มีพี่ฮุกกับข้าวเจ้าลูกศรหนูก็คงจะนอนตัวเหม็นเน่าอยู่ <laughs> ที่โซฟา รีวิวรุ่น6ได้ไหมคะรู้สึกว่าน้องๆแบบน่ารักเป็นเด็กแบบทุกคนดูตั้งใจแล้วก็ดูไม่รู้ทุกคนดูแบบมีพื้นฐานที่แบบน่ารักอะเป็นคนน่ารักแบบวันนี้ก็เห็นอิงชาแล้วก็ลูกศรแล้วก็ข้าวเจ้าเนี่ยแหละมือเหมือนเขาจะเป็นแก๊งเดียวกันใช่ไหมนั่งอ่านหนังสือด้วยแบบขยันมากแล้วก็แบบน้องๆแบบน้องเมลอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแบบเก่งมากอะคือน้องเต้นเก่งมากแล้วก็เห็นน้องตอนนั้นก็เจอน้องเมลกับน้องเกฟในห้องซ้อมด้วยแล้วก็ใครคนนะแบบเหมือนมากัน3คนแล้วก็เข้ามาถามหนูว่าเอ้ยตอนนั้นหนูเข้าไปซ้อมอยู่ในห้องใหญ่แต่ว่าน้องซ้อมก่อนหน้านั้นใช่ไหมแต่น้องซ้อมเสร็จแล้วหนูก็เลยเข้าไปซ้อมแล้วน้องก็แบบเหมือนเดินกลับเอาของแล้วก็ถามหนูว่าซ้อมอะไรหรออะไรเงี้ยเหมือนน้องจะมีซ้อมแบบเต้น random dance ใช่ไหมเหมือนน้องจะซ้อมตอนแบบตอนที่เต้น busking เมื่อวานแบบน้องก็ซ้อมอยู่จะได้แบบไปเต้นในงานแบบเลิศๆใช่ปะคือน่ารักมากอะคือแบบขยันซ้อมอะไรเงี้ยเฮ้ยทุกคนแน่ๆอะไรแน่ๆแคปฮูปชวนสาวเข้าห้องไม่ใช่ค่ะพี่ฮุบเป็นผู้มีพระคุณ <laughs> พี่ฮุบเป็นผู้ให้ที่ซุกหัวนอนของหนูนะคะเมื่อวาน ถ้าไม่มีพี่ฮุบหนูคง ไม่ได้นอนแบบสบายสบายคือรู้สึกว่าลูกศรแบบแต่งตัวแล้วก็แบบไปถ่ายรูปแบบไวบ์แบบที่หนูชอบอะแบบคล้ายๆกันอาจจะชอบคล้ายๆกันคุยกับน้องแพรวบ้างไหมคะคุยนิดๆหน่อยๆแบบว่าชมน้องบอกน้องว่าชอบ TikTok ที่น้องถ่ายที่น้องใส่ชุดสีชมพูลาย polka dot น่ารักมากแล้วแบบเหมือนน้องคือหนูอะเห็นแบบ notification น้องแพรวมาแบบกดไลค์ TikTok หนูหลายคลิปมากแล้วหนูก็แอบเขินแบบเฮ้ย ทำไมน้องดู TikTok เราหลายคลิปจัง คือน้องมาดูหรือว่ามันแค่ผ่าน feed อาจจะแค่ผ่าน feed น้องเฉยๆ เพราะว่าถ้าแบบนั่ง for member ทุกคนใช่ไหมก็จะมีแต่คลิป member ที่ขึ้น for you อะไรอย่างงี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแต่หนูแบบ เขินแล้วตลกมากคือหนูอะลง story น้องๆเมื่อวานใช่ไหม แล้วก็มีพี่ที่สนิทพี่วงเก่าเนี่ยแหละ ทักมา reply มาว่า คนหนึ่งทักมาว่าน้องบาย อีกคนหนึ่งทักมาว่าน้องแพลวอยู่วะแล้วหนูแบบ ชอบน้องเหรอเดี๋ยวหนูบอกให้นะ แล้วหนูก็บอกเดินไปบอกน้องวายนี่พี่คนนี้ชอบน้องวายเขาบอกว่าชอบตั้งแต่เป็นแคนดิเดตเลยโดนตกแต่ยังไม่ได้บอกน้องแพรวน้องอาจจะกลัวถ้าบอกว่าแบบเอาให้ดูน้องแพรวดิวะ หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่ชอบน้องแพรวเนี่ยเปื้อนสนิทที่เตวเตวด้วยกันหนังกาจบอูกันมวนแต่ไอที่เตวข้างๆหันมาแล้วจะจือกระซิบเบาๆไม่เคยคิดไม่เคยสักนิดเป็นฝันพอเธอมองมาก็เหมือนตั้งกับ pressure pressure พอเธอมองมาไม่คุ้นเคย เลยทำไง ว้าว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 แต่หนูชอบท่อนแรก Ian Pressure นะมันแบบเวลาเธอมองมาก็เหมือนว่าใจมันสั่น ผู้หญิงที่เธออยากเจอดังฝันฉันไม่ใช่ อย่ามั่นใจฉันเลยเธอ ผู้เรชา หนูกับมารีนเนี่ยดูรักกันมากๆเลยนะใช่ค่ะถูกต้องถ้าใครอยากให้มารีนรักนอกจากซื้อหมูหยองไปให้แล้วอุ้ยหนูก็ถามมารีนด้วยว่าทำไมทุกคนเรียกมารีนว่าหมูหยองแล้วมารีนก็บอกว่าก็เขาชอบกินหมูหยองไงทุกคนเขารู้หมดแหละเหรออ๋อแล้วตอนนั้นพี่แนวตอบว่าเพราะแกชอบกินหมูหยองปะแล้วมันก็บอกว่าใช่เนี่ยเขารู้กันหมดแล้วมีแต่แกที่ไม่รู้เหรออ๋อก็เพิ่งรู้ <laughs> ขอโทษแต่เพิ่งรู้อะ แต่ก็เดาๆได้แหละว่าเอ้ยหรือว่าชอบกินหมูหยองแต่อีกอย่างหนึ่งคือถ้าทุกคนเรียกมารีนว่าหมูหยองทุกคนก็สามารถเรียกมารีนว่าขนมไข่ได้เพราะว่ามารีนชอบกินขนมไข่เหมือนกัน <laughs> มารีนชอบกินขนมไข่มากเล่าหน่อยได้ไหมทำไมถึงตัดสินใจสมัคร BNK ครับจริงๆเป็นช่วงการตัดสินใจที่ค่อนข้างแบบลังเลค่ะตอนนั้นเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาใช่ไหมที่วงหนูยุบไปแล้วก็คือจริงๆก็รู้สึกว่ายังอยากเป็นไอดอลต่อมีคนที่แบบทักมาด้วยแบบติดต่อมีคนติดต่อมาด้วยว่ามาอยู่วงนี้ไหมหรือแบบมาอยู่วงนี้ไหมแต่ว่าวงที่เขาแบบทักมาเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยใช่กับสิ่งที่เราต้องการทำต่อไปสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีส่งออดิชั่นไปด้วยเหมือนกันค่ายอื่นๆค่าย T-pop หรือว่าตอนนั้นก็คิดว่ายังไงก็ต้องไปต่อจำได้ว่ามีวันหนึ่งหนูแบบก็ hurt กับวงอยู่แล้วก็ร้องไห้หนักมากในวันหนึ่งและอีกวันหนึ่งก็ตื่นมาส่งถ่ายคลิปออดิชั่น <laughs> คือแบบอาจจะเป็นหลังจากวันที่แบบร้องไห้หนักมากแบบไม่ move on ไม่ move on ไม่ move on แต่ก็แบบค่ายหนึ่งเขาเปิดออดิชั่นแล้วก็โอ้แต่ว่าอันเนี้ยมันจะปิดแล้วเราต้องแบบถ่ายส่งแล้วก็แบบก็ไปถ่ายคลิปออดิชั่นอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็มีออดิชั่น BNK นี่แหละที่แบบเปิดขึ้นมาด้วยแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแบบการได้จับมือกับแฟนคลับหรือว่าการได้พูดคุยกับแฟนคลับถ่าย two shot อะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่หนู enjoy มากแบบเหมือนหนูตกหลุมรักกันแบบ ได้ทำงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันไม่มีวงอื่นที่มีระบบงานจับมือแล้วเนาะก็เลยอยากจะสมัครดูค่ะถึงแม้ว่าตอนนั้นจะแอบแบบ อุ้ยไม่เอาดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีโมเมนต์ที่คิดอย่างนั้นอยู่ว่าแบบหรือยังไม่อันนี้ดีกว่านะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละพ่อหนูก็บอกว่าจะไม่ไป BNK จริงๆหรออะไรอย่างงี้เอาจริงๆหนูก็อาจจะไม่สมัครก็ได้ถ้าพ่อไม่ได้แบบบอกหนูว่าเหมือนเดี๋ยวมันผ่านไปแล้วเราจะเสียดายอ่ะก็รู้สึกว่าดีนะเพราะว่าณตอนนี้ก็ไม่เสียดายเลยค่ะที่ได้เข้ามา
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.